สวัสดีค่ะก็สวัสดีทุกๆคนด้วยนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ใน map ของ Roblox SkibiVerse กันนะ วันนี้นะคะเราก็มีอัปเดต skin ใหม่ค่ะ นั่นก็คือ Titan Drillman ซึ่งตอนนี้เขายังไม่ได้เปิดให้หา skin ฟรีนะ ถ้าเราอยากจะได้ skin ของ Titan Drillman มาแล้วก็ เราจะต้องปลดล็อกด้วยการจ่าย Robux ประมาณ สองร้อย Robux ด้วยกันค่ะ วันนี้เราจะลองจ่าย Robux ดูนะกระชิงกระชิง เรียบร้อย เราก็จะได้ skin ของ Titan Drillman มาใส่ค่ะ เราแปลงร่างเป็น Titan Drillman ก่อนเลย คิดว่าเร็วๆนี้นะคะ เจ้าของ map เนี่ย เขาก็อาจจะเปิด quest ออกมาให้เราหา skin ฟรีของ Titan Drillman ต่อนะ และเจ้า Titan Drillman นะตอนเนี้ยมันจะมีพลังในการขุดเจาะนะคะ แล้วก็สามารถจะวิ่งได้ค่ะ แล้วก็กระโดดสูง แต่ว่าตอนนี้ยังบินไม่ได้นะ และมีแอนิเมชันท่วงท่าในการเดินอย่างเท่เลยนะดูดิ โอ้โห ดูท่าเจาะพื้นของมันทะลุทะลวงน่าดูเลยล่ะ นี่ดูท่าย่างก้าวท่าเดินของมันซะก่อน ถ้าบอกว่า Titan Drillman เนี่ยเท่ไม่แพ้เจ้าพวก Titan Clockman เลยนะนี่ลองกระโดดสูงก่อนดิ กระโดดได้สูงใช้ได้เลยล่ะ และเดี๋ยวถ้าเขาเปิดให้หา skin ฟรีของ Titan Drillman เดี๋ยวเราจะไปหากันต่อนะ แต่ว่าวันนี้ค่ะ เดี๋ยวเราลองมายืนเทียบกับเจ้าพวก Titan Clockman ดูก่อนนะคะ โอ้โห ตัวสูงกว่า Titan Speakerman อีกเหรอ ใช้ได้ใช้ได้เลย skin ของเขาเนี่ยสวยเหมือนกับ official เลยนะแท้ว่าไงพวก Titan Clockman โอ้ยนายหัวสูงกว่าเราเยอะเลยนะ <laughs> แต่เรากระโดดได้สูงไม่แพ้นายแล้วแหละ เสียดายว่ามันยังบินไม่ได้เนาะ ไม่เป็นไรเทไว้ก่อน โอ้นี่นี่เจาะพื้นเจาะพื้น โอ้โหยังกับเครื่องขุดเจาะถนนยังไงอย่างนั้นเลยล่ะ โอ้ยโอ้ยสั่นสะเทือน โอ้โหนี่ถ้ามันขุดถนนได้จริงๆเนี่ยก็สุดยอดไปเลยนะขอบอกว่าเท่ชะมัดเลยล่ะไอ้ว่าไงจิมแมน วันนี้พร้อมไฟพร้อมบวกกันนะเปล่า โอ้ยวันนี้ไม่มีอารมณ์จะเล่นด้วยนะอะเดี๋ยวเอ้ยมาเล่นด้วยกันหน่อยดิอย่าเพิ่งไปดิ <laughs> เจ้า Titan Drillman เนี่ยถือว่าเป็นพวกฝั่งของ Cameraman ที่อยู่ในฝั่งของ multiverse ที่เท่ไม่เบาไว้แหละก็ดูอาวุธของมันดิเป็นเครื่องขุดเจาะถนน ซึ่งขอบอกเลยว่าอาวุธแบบนี้หาได้ยากมากเลยนะ การที่เราจะมีแบบคล้ายๆกับเครื่องขุดเจาะถนนที่เป็นปัญญาประดิษฐ์แบบเนี้ยมันไม่ได้จะได้มาง่ายๆนะ เพราะว่ามันจะต้องใช้ทรัพยากรในการสร้างมันขึ้นมาอย่างยากเย็นแสนเข็ญมากๆกันแหละ กว่าจะได้พวก Titan Drillman ที่ทรงพลังแบบนี้ แล้วก็เดี๋ยววันนี้ค่ะ เราจะมาเปิด quest แล้วก็รับ quest ของ Titan Clockman กันก่อนนะ ซึ่งตอนนี้เขาก็มีการอัปเดต quest ของ Titan Clockman เข้ามาใหม่ค่ะ นั่นก็คือการตามหา core พลังงานทั้ง ห้า ชิ้นส่วนของ Titan Clockman ทองคำค่ะ ซึ่งเราอ่ะต้องไปตามหา Core Power ทั้งหมด ห้า ชิ้นด้วยกันนะ เดี๋ยวเรากดรับ quest กันก่อนเลย โอเคหลังจากที่เรากดรับ quest แล้วค่ะ เราก็จะทำการ warp กันเลยนะคะ เราจะ warp ไปที่ Clock Tower กันค่ะ เราจะไปที่เมืองของ Titan Clockman กันนะ โอเค หลังจากที่เรา warp มาได้ค่ะ เราก็จะแปลงร่างเป็นพวกไททันนะคะ ขอเป็น Titan Speakerman ละกัน เพราะว่าเขาตัวสูงแล้วก็บินได้ค่ะ หลังจากนั้นเราจะกระโดดขึ้นมาแล้วบินสูงๆค่ะ ไปที่หอนาฬิกานะคะ ที่หอนาฬิกาเนี่ยเราจะเห็นว่าตรงกลางๆหอนาฬิกาเนี่ยมันจะมีคล้ายๆกับซากปรักหักพังอยู่ตรงบริเวณริมๆนะคะ ให้เราเนี่ยแปลงร่างเป็นตัวเล็กๆค่ะ แล้วก็ตัวที่มันบินได้อย่างเช่นพวก Dark Speakerman แล้วก็บินมาที่รูปปั้นค่ะ แล้วบินมาที่ฝั่งตรงข้ามของตึกค่ะ ที่ฝั่งตรงข้ามของตึก tower เนี่ยเราสามารถจะขึ้นบันไดไปได้ค่ะ เราก็ขึ้นบันไดไปชั้นดาดฟ้า แล้วก็โดดบินอีกทีนึง แล้วเล็งไปที่หอนาฬิกาค่ะ หลังจากนั้นเราก็บินไปตรงริมริมหอนาฬิกาตรงที่มีซากปรักหักพังตรงนี้ เราจะเห็นแสงทองทองวุบวับวุบวับนะคะ นั่นก็คือ core พลังงานปืนของไททัน Clockman ทองคำค่ะ เป็นชิ้นส่วนที่หนึ่งนะคะ เราก็ทำการกด E เก็บเลยเขาบอกว่า easy มากๆ หลังจากนั้นค่ะ เราก็จะทำการ warp ไปที่ hub กันต่อค่ะ พอเรา warp ไปที่ hub ต่อแล้วเนี่ย เราจะไปตามหาชิ้นส่วนพลังงานชิ้นที่สองกันต่อ ซึ่งเราเนี่ยจะต้องแปลงร่างเป็น ซึ่งเราเนี่ยก็จะแปลงร่างเป็นไททันสปิเกอร์แมนก็ได้ค่ะ หลังจากนั้นค่ะ เราก็จะเริ่มบินขึ้นมาค่ะ โอเค ให้เราเดินหน้าไปนะคะ มันจะมีซอกตึกสีเหลืองๆเขียวๆตรงเนี้ย ให้เราแบบว่าบินเลียบทางด่วนไปค่ะทำการบินเลียบทางด่วน เราก็เลยทางด่วนมา เราจะเห็นว่ามันจะแบบมีตึกสีส้มๆน้ำตาลตรงนี้นะคะ ตรงซอกตึกเนี่ย มันจะมี core พลังงานเป็นแสงวิบวับวิบวับอยู่บนตึกค่ะ หลังจากนั้นให้เราค่อยๆเลี้ยงตัวเองนะคะ ให้มีความสูงเทียบเท่ากับระดับตึกค่ะ ถ้าสูงเกินไปมันจะเก็บไม่ได้เนาะ จะต้องไม่สูงแล้วก็ไม่เตี้ยเกินไป มันจะเป็นชิ้นส่วน core พลังงานของไททัน Clockman ชิ้นที่สองนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะมาไปที่ Glow City กันก่อนค่ะ พอเรามาถึง Glow City แล้ว ให้เรานะคะแปลงร่างเป็นพวกไททัน Cinema Man ก็ได้ค่ะเพราะว่าเราต้องการตัวที่สูงแล้วก็บินได้ค่ะ หลังจากนั้นเราก็สั่งให้มันบินขึ้นมา แล้วเราก็ไปที่ตึกอาคารจอดรถค่ะ ตรงนี้จะเป็นตึกอาคารจอดรถนะ ให้เราแปลงร่างเป็น Dark Speakerman ต่อเลย แล้วก็วิ่งลงไปในอาคารจอดรถค่ะ วิ่งลงไปชั้นเดียวนะคะ ลงมาข้างล่างเนี่ย เราจะเจอกับ core พลังงานแสงสีทอง ให้เราเก็บเลย นี่ก็คือชิ้นส่วนพลังงานปืนของไททัน Clockman ทองคำชิ้นที่สามค่ะ ซึ่งอันนี้สังเกตไม่ยากนะ มันอยู่ใต้ตึกลานจอดรถอยู่ตรงนี้เองค่ะ พอเราเก็บชิ้นส่วนชิ้นที่สามเสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะ warp ไปที่ใจกลางเมือง Glow City กันต่อนะคะ พอเรามาถึงใจกลางเมือง Glow City ให้เราแปลงร่างเป็นไททันสปิเกอร์แมนก็ได้ค่ะ เพราะว่าเราจะต้องตัวสูงแล้วก็บินได้เหมือนเดิม หลังจากนั้นให้เรากลับหลังหันค่ะ เราก็บินไปที่อาคารที่เป็นทางผ่านนะคะ แล้วเลี้ยวขวา เลี้ยวขวาตรงซอกตึกตรงนี้แล้วตรงไปเรื่อยๆค่ะ ตรงไปเรื่อยๆก่อน มันจะอยู่แบบท้ายๆตึกนะคะ สังเกตว่ามันจะมีตึกสีเหลืองๆตรงนี้ให้เราเลี้ยวเข้าซอกนี้เลยค่ะ ตรงซอกตึกสีเหลืองๆตรงนี้นะคะ มันก็จะมีพลังงาน core ชิ้นที่สี่ซ่อนอยู่ค่ะ ให้เราค่อยๆเลี้ยงตัวนะคะ ให้เสมอกับตัวตึกนะ อย่าให้มันสูงมากเกินไปไม่งั้นมันจะเก็บลำบากมากกันแหละ หลังจากนั้นเราก็กด E เก็บได้เลยค่ะ นี่คือชิ้นส่วนชิ้นที่สี่ของเรา โอเคหลังจากนั้นเราก็จะ warp ไปที่ hub กันต่อค่ะ warp ไปที่ hub กันต่อเลย ถ้าเรามาถึงที่ hub แล้วเนี่ย ก็ให้เราแปลงร่างเป็นไททันสปีกเกอร์แมนก็ได้ หลังจากนั้นก็จะบินค่ะ เพื่อที่จะมองหาตึกคู่นะคะ ตึกคู่ที่สูงนะคะ สูงที่สุดในใจกลางเมืองของ hub เนี่ย เราจะต้องค่อยๆบินขึ้นไปค่ะ โดยบินไต่ระดับเป็นตามตึกไปนะคะ เราจะเลือกตึกที่ค่อยๆสูงขึ้นไปค่ะ อย่างอันนี้ค่อยๆไต่ระดับขึ้นไปนะ ตึกนี้ยังสูงไม่พอค่ะ เราต้องไปใจกลางเมืองตึกที่สูงที่สุดของเมืองนี้ค่ะ ซึ่งก็จะเป็นตึกคู่นะคะ ตึกมันจะมีอยู่สองตึกที่สูงๆนะคะ ตอนนี้เราไต่ระดับสูงขึ้นมาได้พอสมควรแล้วล่ะ แต่ว่ายังสูงไม่พอ แต่ต้องสูงกว่านี้ฮึบนี่ กระโดดลอยตัวบินขึ้นไป เราจะเห็นว่ามันจะมีตึกสูงๆอยู่สองตึก ให้เรากดเดินหน้านะคะ กดเดินหน้ากระดึบกระดึบขึ้นไปค่ะ เราจะต้องไต่ขึ้นตึกไปนะคะ พยายามกดเดินหน้าเรื่อยๆ แบบนี้อย่าเพิ่งย่อท้อนะ เพราะว่ามันยังสูงไม่พอ ต้องสูงกว่านี้ กระดึบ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 พอเราขึ้นมาแล้วเนี่ย เราจะสังเกตเห็นว่ามันจะมีลำโพงอยู่นะคะ ซึ่งเราเนี่ยเคยมาเก็บชิ้นส่วนลำโพงตรงนี้ค่ะ โอเค เดี๋ยวเราพักยกกันนะ แล้วก็แปลงร่างเป็นเจ้าลำโพงเฮลิคอปเตอร์ค่ะ แล้วก็หันหน้าออกไปทางใจกลางเมือง แล้วก็บินไปตรงใจกลางเมืองกลางอากาศค่ะ ตรงกลางอากาศเนี่ย เราจะสังเกตเห็นว่ามันจะมีแสงวิบวับของไททัน Clockman อยู่ค่ะ ให้เราเก็บพลังงาน core ของไททัน Clockman มาได้เลย มันก็จะเป็นชิ้นส่วนชิ้นที่ห้าค่ะ ตอนนี้เราก็ปลดล็อกพลังงานปืนของไททัน Clockman ทองคำได้แล้วแหละ นี่ดูดิ นี่มันยิงออกมาเป็นแบบคล้ายๆกับปืนเลเซอร์สีทองเลยนะ ว้าอย่างเท่ดูดิ <laughs> ถือว่า quest นี้ไม่ยากเลยนะ เป็น quest ที่ไม่ซับซ้อนค่ะ แล้วมันก็ไม่ได้อยู่หลบมุมไปสักเท่าไหร่ สามารถหาได้ง่ายๆเลยแหละ แล้วเวลาเรายิงออกมาเนี่ย ดูเหมือนจะมีลำแสงพลังงานของเวลาทองคำออกมาด้วยนะ ว้าพลังงาน core ของไททัน Clockman มันเป็นแบบนี้นี่เอง ตอนแรกปืนของไททัน Clockman ทองคำเนี่ยเขายังยิงไม่ออกนะ เพราะว่าเขายังไม่มีพลังงาน core อย่างเงี้ยล่ะ แต่ว่าตอนเนี้ยเราทำ quest พลังงาน core ของเขาเรียบร้อยละ ยิงออกมาจิ้วจิ้วโอเคจ้า เดี๋ยววันนี้เราก็เล่น map ของ Skibiverse ไปแค่นี้กันนะ เดี๋ยวถ้าเขามีเปิดทำ quest หา skin ฟรีๆตัวใหม่ๆอีกแล้วก็ เดี๋ยวเราก็จะมาตามหา skin ฟรีของไททัน Drillman กันต่อนะ ถ้าชอบ map Roblox Skibiverse แล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้กันด้วยล่ะ วันนี้ต้องไปก่อนแล้วนะบ๊ายบาย